ไอ้นำให้ หนึ่งสองสาม สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเล่นตาดส่งสู้พี่น้อง อยู่เมืองยมราช ตอนนี้ก็มาเจอ แล้วก็
หมู่เพื่อน
ไอ้ฮัก หมู่เพื่อน
ฮักคุณแพง
แล้วก็ผู้สาวสาวสองคนอาบน้ำอยู่ไกล
เสี่ยวก็ได้เสี่ยว
อยู่ใต้อยู่ข้างล่างกับแม่พี่น้อง ดูเป็นผู้สาวก่อนเนอะ เป็นผู้สาวก่อน น้องดาว
ลงไหม
น้องดาว
เย้
น้องเดียงโอ้ดำโป๊ป่าพี่น้อง ปลาหลาย โอ้ หลายดีป่าพี่น้อง เพิ่นว่าหาเขตนี้พี่น้องเป็นเขตอนุรักษ์กันแม่น ปลาหลาย ทีนี้เพิ่นว่าหาเป็นอนุรักษ์บ่อนท่องเที่ยว ดาว ลงเลยไหมโดดเลย โดดเลยโดดเลย ดาว
ตอนโน้นนั่นนะ
เจ้าบอกล้าลงน้ำบ่ เจ้าย่านบ่ เอาไอ้นับเด้อนับ3 ถึง 3ไอพี่น้องเลย FC สีนับให้น้องสาวดาว โดนน้ำ
ธรรมดาวะ
ไอ้นับให้ เอาไอ้นับให้ หนึ่งสองสาม โอ้ยฟูก้อนคนนี้ฟูก้อน โอ้เก่งหลายเก่งหลาย ก่อนอื่นกะประมาณนี้พี่น้องมาเล่นอยู่ตาดน้ำสองสู้อยู่เมืองยมราชกะก่อนอื่นกะสิมาพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่ง แบบอาบน้ำแบบธรรมชาติเป็นน้ำธรรมชาติ ครับ อยู่ที่นี่เป็นวังบนเดียวนี่พี่น้องบอลโดดน้ำในการนั้นประมาณนี้พี่น้อง เอาเลยเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอาเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ฟ้า
<coughs> หมวกบ่เฮียบ่หมวกหัน หมวกบ่เฮียบ่ อะไรพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ไทย
หนาวแล้วได้แล้ว
ดาว เบิ่งลาดูดพอ เด้ผู้สาวเฮาใส่โดดเลยป่ะ เฮ็ดพี่น้อง โอ้แห้งอีหลีเนาะ มันสูงเนาะ แห้งเนาะ